บนโลกนี้มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะมนุษย์มีอยู่สามแบบค่ะคุณจะเลือกเป็นใครหนึ่งเลยคือคนธรรมดา ก็เกิดมาธรรมดาแล้วก็ตายหาไป สองค่ะคือเดนมนุษย์ เกิดมาทำตัวให้ต่ำยิ่งกว่ามนุษย์ กินขี้ปี้นอน ชีวิตเสเพ จบเห กับ กลุ่มที่สามค่ะคือเป็นคนเหนือคน คุณจะเป็นใครเลือกก่อน เลือกก่อนจะอยู่กลุ่มไหนเอาสักกลุ่มหนึ่ง มนุษย์เป็นอยู่แค่สามกลุ่มนี้อยู่แล้วจะเป็นใคร เลือกได้แล้วค่อยบอกครู คนที่เลือกเป็นคนเหนือคนเขาจะทำทุกอย่างทุกอย่างค่ะที่เหนือมนุษย์ค่ะเขาจะทำทุกอย่างบนความเชื่อของเขาค่ะเขาจะทำทุกอย่างบนความมุ่งมั่นตั้งใจของเขา คนเป็นเดมนุษย์ไม่ต้องพูดถึงค่ะแล้วก็ไม่ต้องยกตัวอย่างด้วยมันเยอะแยะค่ะ ทำทุกอย่างที่เดมนุษย์ทำกันในนรกทำอะไรกูก็ทำไปแล้วแหละวีดวายกรีดกราดเครียดหงุดหงิด ท้อถอยท้อง่ายใจเสาะทุกอย่างแหละ ผลลัพธ์ก็ร่วงตลอดเวลาหรือเป็นคนธรรมดาคุ้มดีคุ้มบ้าผีเข้าผีออกเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายคือคนธรรมดาเป็นเรื่องปกติ คนบวกขาดบนโลกนี้มีสักกี่คน ดังนั้นคุณตัดสินใจก่อนว่าคุณจะเป็นใครและคุณต้องตอบตัวเองตอนนี้ได้เลยว่าคุณแม่งอยู่กลุ่มไหนอยู่ทำไมผลลัพธ์คุณจึงไม่เห็นผลคุณตอบตัวเองก่อนถ้าคุณตอบตัวเองได้คุณจะตอบได้ทำไมผลลัพธ์คุณไม่มา คุณคิดจะเป็นคนเหนือคนหรือคุณคิดจะเป็นคนธรรมดา ดูยังไงคะคุณเป็นคนธรรมดาดูผลลัพธ์ดูอารมณ์คุณบวกลบบวกลบเนี่ยกลุ่มคนธรรมดาถ้าลบมากกว่าบวกอยู่ในกลุ่มเดนมนุษย์แล้วครับผม ตอบตัวเองได้ถ้าตอบตัวเองได้คุณไปต่อได้คุณตอบตัวเองไม่ได้คุณเข้าข้างตัวเองอยู่คุณก็ไปต่อไม่ได้ คนเหนือคนดูยังไงดูผลลัพธ์ หนูยอมรับค่ะว่าตอนนี้หนูอยู่ในคนธรรมดาแต่หนูตัดสินใจวันนี้หนูจะเป็นคนเหนือคนเออมึงไปทำ บอกซ้ายซ้ายขวาขวา
อ่ะ
เอาให้ผลลัพธ์ทะลุเกินครูสิตาค่อยไม่เชื่อค่ะ
ถามต่อให้คนทางบ้านคุณสิตาถ้าสมมติวันนี้เราตัดสินใจแล้วว่าอ่ะจะเป็นคนเหนือคน
อืม
อ่ะ วันนี้เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเป็นคนเหนือคน
อืม
เราตัดสินใจแล้วแต่ว่าเราเคยมี การตั้งเป้าที่สูงปุ๊บแล้วก็ผิดหวังหลายๆครั้งในอดีตวันเนี้ยตัดสินใจปุ๊บจะเริ่มยังไงดี
ตัดสินใจปุ๊บจะเริ่มยังไงดี train ตัวเองก่อนค่ะปรับอารมณ์ตัวเองให้บวกขาดก่อนวันนี้คุณทำงานอะไรถ้าคุณทำกับครูสิตาคุณต้องไปเรียนใหม่ Millionaire Academy ใหม่ คอร์สผู้นำหลักล้านเรียนใหม่เรียน Millionaire ไม่ได้หลักล้านอย่าไปเรียนคอร์สผู้นำเรียน Millionaire Academy กับเรียนฝังลูกฝังรอยได้ค่ะนั่นคือทางลัดที่ทำให้คุณเป็นเศรษฐีเร็วที่สุดในยุคปัจจุบันนี้แต่ถ้าคุณชอบลงทุนแบบมีหน้าร้าน และก็คิดว่าหน้าร้านจะทำให้กูรวยได้ไปเลยค่ะไปทำหน้าร้านไม่ต้องทำออนไลน์ ไม่มีเศรษฐีคนใดที่ร่ำรวยในยุคนี้นะคะรวยที่สุดของโลกออนไลน์หมด ธุรกิจที่ครูทำทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้ล้านเปอร์เซ็นต์ธุรกิจที่ครูสร้างถูกการกลั่นกรองมาตลอดสามปีที่ครูตามหาเครื่องมือเพื่อช่วยคน แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเก่งคุณเจ๋งคุณก็ไปทำในแบบที่คุณบอก แล้วแต่คุณ เริ่มต้นคุณต้องเรียนค่ะ คนเหนือคนไม่มีคำว่ารู้แล้วคนเหนือคนมีแต่คำว่าเรียนรู้ได้อีกทุกครั้งที่คุณเรียน Millionaire Academy คุณจะได้ผลลัพธ์ใหม่คุณจะได้คำใหม่ๆที่คุณไม่เคยได้ยิน ทั้งๆที่มันเป็นคลิปเดิมแต่คุณไม่เคยได้ยิน คุณจะทำทั้งๆที่คุณก็กลัวแต่คุณจะเชื่อลึกๆว่ามันเป็นไปได้ว่ะ ในความลงมือทำของคุณมันจะมีความเชื่อที่บอกตัวเองซ้ำๆว่ามันเป็นไปได้อีกนิดเดียวมันเป็นไปได้พวกนี้คืออยู่ประเภทของคนเหนือคนประเภทคนธรรมดาจะเป็นไปได้หรือเปล่าวะจะใช่หรือเปล่ากูจะถูกทางหรือเปล่าประเภทนี้คือคนธรรมดา เดมนุษย์คือเป็นไปไม่ได้หรอกมึงทำไปก็เป็นไปไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้หรอกมึงยังไงก็เป็นไปไม่ได้ยังไงกูก็ไม่ถึงหรอกเลิกดีไหม ตอบตัวเองได้ ดังนั้นถ้าเกิดคุณกลับไปดูคลิปและเทรนตัวเองใหม่คุณบวกขาดคุณตอบตัวเองได้ว่าเสียงเล็กๆที่มันกระซิบเข้ามาหาคุณมันคือคำว่าอะไรมันจะตอบได้เลยค่ะว่าคุณอยู่คนกลุ่มไหน เพราะตอนที่ครูอยู่ในห้องเช่าเพราะตอนที่ครูถูกขู่ฆ่าข่มขืน ครูเองก็มีเสียงเล็กขึ้นมาค่ะแต่ครูบอกตัวเองว่าอีกนิดเดียวไปต่อเว้ยคุณไปดูคลิปครูสิตาไปย้อนดูได้ว่าครูพูดคำนี้จริงเปล่าไปต่อเว้ยอีกนิดเดียวไปต่อเว้ยมันไม่มีใครเชียร์ครูทั้งนั้นแหละค่ะ คนที่จะเปลี่ยนชีวิตไม่ต้องรอใครมาชมเชียร์ค่ะคนที่จะเปลี่ยนชีวิตเป็นคนเหนือคนแม่งจะสร้างผลลัพธ์ยิ่งกว่าคนอื่น แม่งจะไม่ยอมอยู่ธรรมดาต่อให้กูสบายตอนนี้ไม่ต้องสร้างอะไรเลยก็ได้แต่กูจะสร้างอ่ะเพราะกูไม่ได้เกิดมาเป็นคนธรรมดา สตีฟ จ็อบส์ค่ะวันที่ตื่นรู้เรื่องการเลือกว่าเขาเป็นเด็กที่ถูกทิ้งมาและพ่อแม่เขาบอกว่าเขาคือคนที่ถูกเลือกเขาบอกตัวเขาว่าเขาคือคนที่พระเจ้าเลือกให้ทำหน้าที่เขาบัญญัติตัวเองวันนั้นว่าเขาคือสตีฟ จ็อบส์ และเขาบอกตัวเขาว่าเขามี สมองอัจฉริยะระดับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ค่ะ เขามาเพื่อเปลี่ยนโลกค่ะ คุณล่ะคะ มาเพื่อเปลี่ยนอะไร หรือมาเพื่อ เกิดมาแล้วก็ตาย หลังจากนั้นสตีฟ จ็อบส์ทำทุกอย่างไม่เหมือนเดิมค่ะ มันเกิดจากการตัดสินใจไปดูคลิปที่หน้าเพจใหม่ค่ะที่ครูกับพี่เพร์ลสอนสองวันนี้เข้มข้นมากคุณต้องไปย้อนใหม่ คุณเรียนไม่มากพอค่ะคุณทำไม่มากพอค่ะคุณเบิกบานไม่มากพอคุณทำไปคุณกดดันไม่มีทางประสบความสำเร็จ จริงจังแต่ไม่ได้ซีเรียสจริงจังแต่มีความสุขจริงจังแต่เบิกบานจริงจังและรู้ว่ามันเป็นไปได้มันเป็นไปได้ในหัวมันได้ยินแค่นี้มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้สร้างทีมค่ะ